เอามากินแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ซึมเศร้ากันอีก พรุ่งนี้แม่ไปราชการสามวัน พอเราให้แล้วมันไม่ค่อยกิน หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอาเก้าครบ ไม่ให้เราถูกหวยเลยนะ อดกินเลยคอไก่ อืมอืมอืม สามขาวิ่งไปไหนนะ พรุ่งนี้แม่เธอไปราชการ ให้งานแม่เธอสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีด้วยนะ อย่าติดขัดอะไร ให้งานราบรื่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หมาจร หมาจร นครศรีธรรมราช
ไหนฟังมาได้ลงสักกองยัง วิ่งไปวิ่งมาอยู่
เจอกันพรุ่งนี้นะ กินเสร็จแล้วก็ไปหลบฝนด้วย เดี๋ยวฝนตกอีก